แล้วก็ ไปวันนั้นแล้วก็พาผู้ต้องหาทั้งหมดไปแล้วก็กลับมา
เดี๋ยวก่อนมีพอถอไปไหมครับ
พอถอวันนั้นที่ผมไปเนี่ยผมไปดู ที่เกิดเหตุก่อนเพื่อจะพาพอถอไปภายหลังแต่เมื่อไปแล้วเนี่ย มันไม่พบร่องรอยของกระสุนปืน ที่ถูก ยิงเพราะว่าแล้วก็ไม่พบปลอกหรือหมอนกระสุนปืน ในที่เกิดเหตุ ก็เลย ไม่พาพอถอไป
อ้าวถามต่อ
แล้วก็ปรากฏว่า บาดแผลเนี่ยที่จากการตรวจของแพทย์นิติเวชเนี่ย กระสุนเนี่ยเป็นกลุ่มและคำให้การของผู้ต้องหาเนี่ย ซึ่งทำหลักวิชาการของแพทย์นิติเวชเนี่ยบอกว่านิ้วหนึ่งเนี่ยเท่ากับ1 เมตรซึ่ง ระยะทางที่ผมวัดไปที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะ ระยะทางจากผู้ยิงกับผู้นั้นน่ะประมาณ11 เมตร และตรงนี้1 ฟุต